วันนี้เป็นคำถามของคุณ ปัทมาจากกทมนะคะ คุณปัทมานะคะ ถามครูดานิมาว่าสนใจคู่มือการทำสบู่ของครูดานิค่ะ เห็นคู่มือเห็นคู่มือครูมีหลายเล่มมากสำหรับมือใหม่ อยากให้ครูแนะนำค่ะว่าควรเริ่มต้นที่เล่มไหนดีโหขอบคุณคุณปัทมาจากจังหวัดกทมมากนะคะ จังหวัดกรุงเทพนี่เองนะคะ คู่มือครูดานิมีหลายเล่มจริงๆค่ะนะคะ มีครูดานิออกคู่มือมาถึงเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะนะคะเจ็ดเล่มมากนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะครูดานิอยากแนะนำก่อนอื่นถามตัวเองก่อนค่ะว่าคุณอยากจะทำสบู่อะไร คุณอยากจะทำสบู่กลีเซอรีนหรือสบู่น้ำมันนะคะถ้าคุณอยากจะทำสบู่กลีเซอรีน สบู่กลีเซอรีนนะคะ คือสบู่แบบนี้นะคะ ใสๆสีสวยๆแบบนี้ สบู่น้ำมันก็คือแบบนี้นะคะ สบู่น้ำมันก็คือสบู่แบบนี้เล่นลายแบบนี้นะคะ คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะทำสบู่แบบไหน ถ้าคุณอยากจะทำสบู่กลีเซอรีนแบบนี้ครูดานิก็จะแนะนำคู่มือการทำสบู่กลีเซอรีนให้กับคุณนะคะ นะคะ จะแนะนำสองเล่มนะคะ คือคู่มือการทำสบู่กลีเซอรีนกับคู่มือการทำเบสทำไมครูดานิต้องแนะนำสองเล่ม เพราะเมื่อคุณทำสบู่กลีเซอรีนแล้ว การทำสบู่กลีเซอรีนมันจะต้องมีส่วนผสม คือมันจะต้องมีเบสสบู่อ่ะ คือเบสใสเบสขุ่นแบบนี้ค่ะ ในการเบสใสแบบนี้ในการทำสบู่เป็นตัวทำสบู่ คุณจะต้องไปซื้อเบสแบบนี้เอามาหลอม ใส่สมุนไพรใส่สารสกัดใส่น้ำหอมแล้วเทออกมาเป็นสบู่แบบนี้ ฉะนั้นส่วนผสมหลักของคนทำสบู่กลีเซอรีนก็คือเบสถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเบสใส หรือเบสขุ่นก็คือส่วนผสมหลักของคุณนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณทำสบู่กลีเซอรีน คุณจะต้องไปหาซื้อเบสแบบนี้นะคะครูดานิจึงแนะนำคู่มือการทำเบสให้กับคุณด้วย เพราะเมื่อถึงเวลาหรือ จุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่ง คุณจะบอกตัวเองว่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากจะซื้อเบสแล้ว ฉันอยากจะทำเบสด้วยตัวฉันเอง เบสที่ฉันซื้อมาเนี่ยมันมีปัญหาเหลือเกิน ใช้ทำสบู่แล้วเนี่ยสบู่ออกมาก็นิ่ม ทำสบู่ออกมาแล้วฟองก็น้อย ทำสบู่ออกมาแล้วใช้ผิวก็แห้ง ปัญหาพวกนี้มันจะตามมาหาคุณนะคะครูดานิเลยแก้ปัญหาให้คุณโดยการซื้อคู่มือสบู่กลีเซอรีนไป เพราะคู่มือเล่มนี้ที่ครูดานิให้ซื้อเล่มนี้เพราะอะไรคู่มือสบู่กลีเซอรีนเนี่ยมันมีสูตรการทำสบู่เจ็ดสิบกว่าสูตร คุณสามารถเอาสูตรทุกอย่างในเล่มนี้ เจ็ดสิบกว่าสูตรเนี่ยนะคะเอาไปดัดแปลงผสมนู่นผสมนี่นะคะเป็นสูตรของคุณขึ้นมาก็ได้ เพราะ เจ็ดสิบกว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่ครูดานิคิดค้นขึ้นมาใส่สารสกัดใส่ผงสมุนไพรที่ครูดานิชอบ ก็เลยรวบรวมมาเป็นคู่มือเล่มนี้ แต่เพื่อคุณได้คู่มือเล่มนี้ไปอ่ะมันจะเป็นไอเดียให้คุณเกิดสบู่ที่เป็นสูตรของคุณขึ้นมาได้นะคะ แล้วครูดานิแนะนำอีกเล่มหนึ่งก็คือคู่มือการทำเบสนะคะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณทำสบู่กลีเซอรีนจนเก่งแล้วนะคะ แล้วคุณอยากจะทำเบสด้วยตัวคุณเอง คู่มือเล่มนี้มันจะตอบโจทย์คุณได้ เพราะ ถ้าเผื่อคุณอยากจะทำเบสแล้วคุณไปลองผิดลองถูกไปดูใน YouTube เขาให้สูตรมา อุ้ยฉันลองทำตามเขาเป็นเรื่องที่เสียเวลาค่ะนะคะ เพราะครูดานิเคยผ่านมาแล้วไงคะครูดานิเลยเอามาบอกคุณว่าอย่าเสียเวลาไปลองผิดลองถูกเลย มันเสียเวลาคุณลงทุนซื้อคู่มือเล่มนี้ไปอะค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาท คุณทำเบสเป็นในครั้งแรกที่คุณลงมือทำเลย มันไม่เสียของด้วยนะคะ เพราะส่วนผสมในการทำเบสมันมีหลายตัวนะคะ ถ้าคุณซื้อมาทีละกิโลกิโลแล้วคุณมาลองทำผิดอุ้ยเสียจังเลย ไม่เห็นใสเลยไม่มันเหลืองจังเลย มันเป็นเรื่องเสียเวลามาก ถ้าคุณมีคู่มือเล่มนี้คุณทำสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณลงมือทำคุณเชื่อไหมคะครูดานิการันตีเลยค่ะนะคะ นี่คือคู่มือสำหรับมือใหม่ที่ครูดานิจะแนะนำนะคะ ให้คุณปัทมาเลยนะคะ คุณปัทมาเอาคู่มือสองเล่มนี้ไปนะคะ คุณสามารถทำเบสได้ทำสบู่กลีเซอรีนได้ทำขายได้และสร้างอาชีพให้กับคุณปัทมาเลยนะคะ